รีบเลยผ่านแล้วก่อน 26 มีนาคมนี้แจ้งจุดบริการใกล้บ้านเช็คด่วนสถานที่ยืนยันตัวตนไม่ต้องไปธนาคาร สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 3 มีนาคม 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะตอนนี้นะคะเกาะติดสำหรับการยืนยันตัวตนในมาตรการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน ซึ่งรายละเอียดในวันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องรีบยืนยันตัวตนนะคะ ก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2566 นี้เพื่อรับเงินช่วยเหลือในเดือนเมษายน 2566 นี้เป็นเดือนแรกนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็แห่ไปที่ธนาคารและธนาคารก็ล้นทะลักกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะด่วนนะคะ ซึ่งรายละเอียดการแจ้งจุดบริการใกล้บ้านท่านมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้นะคะจะมาประชาสัมพันธ์จุดบริการนะคะสำหรับผู้ที่ผ่านแล้วนะคะ ผู้ที่ผ่านการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะตอนนี้เกิดปัญหานะคะ ในการยืนยันตัวตนก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ แห่กันไปยืนยันตัวตนที่ 3 ธนาคารนั่นก็คือธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และธนาคารกรุงไทยนั่นเองทำให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ไปเสียเวลานะคะ เพราะมีการยืนยันตัวตนไม่ทันรอนานนั่นเองนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์ด่วนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งล่าสุดก็แจ้งมาแล้วว่าใครที่ต้องการได้รับเงินช่วยเหลือเดือนแรกในเดือนเมษายน 2566 นี้นะคะ ซึ่งจะได้รับเงินนะคะ ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 300 บาทเท่ากันหมดนะคะ ในส่วนตรงนี้ทุกท่านก็รอคอยนะคะ ที่จะยืนยันตัวตนให้สำเร็จและก็สบายใจนั่นเอง 3 ธนาคารนะคะ วันนี้มีการเสนอทางเลือกที่ดีนะคะ ออกบริการยืนยันตัวตนนอกสถานที่นอกพื้นที่นั่นเอง ตามชุมชนที่ท่านอาศัยอยู่ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 26 มีนาคม 2566 เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิใหม่ได้ทันในวันที่ 1 เมษายน 2566 นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องรอฟังประกาศอีกครั้งนะคะ ผ่านผู้นำชุมชนนะคะ ก็จะประกาศให้ทราบนะคะ เมื่อใกล้ถึงวันที่มีการบริการจุดยืนยันตัวตนนอกสถานที่ในชุมชนของท่านนั่นเองนะคะ เตรียมนะคะ บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดนะคะ และอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะคะ ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ในส่วนตรงนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้นะคะ อัปเดตข่าวสารล่าสุดมาแจ้งข่าว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยเพื่อความสะดวกและลดการแออัดของประชาชนที่ต้องเดินทางไกล และรอเข้าคิวเป็นเวลานานมาก และบางคนนะคะไปเสียเวลานั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ฝากแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ สวัสดีค่ะ